ให้ระวังดีๆ เพราะการลงแรงอะมีโอกาสเกิดขึ้น ถ้ารายสัปดาห์นะครับยังไม่หลุดในโซนของ 4,200 ยังเป็นขาขึ้น ภาพรายวันนะครับ ณ ปัจจุบัน stop อยู่ที่ 4,300 ครับ รายวันก็ยังเป็นขาขึ้น 4 ชั่วโมงไม่ใช่ 4 ชั่วโมงเริ่มเห็นภาพการเป็นขาลงระยะสั้น ทำให้เราพบว่าถ้า
ค่ะ
4 ชั่วโมงรอบนี้ไม่สามารถผ่านในโซนของบริเวณ 4,331 เหรียญ ให้ระวังดีๆ เพราะการลงแรงมีโอกาสเกิดขึ้น 1 week นะครับ 1 day ยังเป็นขาขึ้น 4 ชั่วโมงเริ่มเห็นดูไม่ดีแล้ว แล้วชั่วโมงมีแนวโน้มจะหลุดโล ถ้าเราเห็นภาพแบบนี้เราต้องดูให้ออกครับว่าการลงทุนของเราเป็นแบบไหน ถ้าคุณเป็นการลงทุนระยะไกลคุณถือได้ แต่ถ้าเกิดคนลงทุนระยะสั้นๆคุณรอดูก่อนสิว่าภาพมันมีโอกาสย่อลงไปอีกไหม
เรื่องของรัสเซียยูเครนเกิดสงครามจบเนี่ย downside ที่จะเป็นตัวกดดันทองคำมันจะมากขนาดไหนคะคุณท่านคะ
โอ้โฮ คือผมว่าอย่างน้อยต้องเห็น
มองเป้าหมายราคาทองคำปีหน้าเท่าไหร่คะ
เราต้องบอกก่อนว่าในภาพของปีหน้าเนี่ย ถ้าเล่าเร็วๆเนี่ย ทองคำจะมีปัจจัยบวกอยู่ 4 อย่าง คือเป้าปีหน้านะครับมอง
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event คุณท่านกราฟของทองคำหลังจากที่ราคามี spike ขึ้นมากลางคืนแล้วย่อลงมาตอนนี้นะคะเทรนด์เทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจัดเต็มให้เลยเนาะว่า <laughs> จะได้เห็นภาพหลายๆแบบนะครับ แต่อาจจะสรุปแบบให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเราดูนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอนะครับ ในฝั่งของหน้าจอที่ลูกค้าเห็นเนี่ย
เชิญเลย
ก็คือเรากำลังจะบอกว่ากราฟต่างๆที่เราดูกันเนี่ย ผมใช้วิธี High High Lower Low นะครับ ก็จะเห็นภาพว่าเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ที่เห็นเนี่ย อันเนี้ยให้ซื้อเมื่อเช้านะครับ ผมก็เอาง่ายๆก่อน ตอนนี้เป็นขาขึ้น ถ้ารายสัปดาห์นะครับ ยังไม่หลุดในโซนของ 4,200 ยังเป็นขาขึ้นนะครับ เราจะเห็นการรันเทรนไปเรื่อยๆ แสดงภาพวีคขาขึ้นนะครับ ภาพรายชั่วโมง ภาพรายวันนะครับ ณ ปัจจุบัน stop อยู่ที่ 4,300 ครับ รายวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ส่วนในฝั่งของราย 4 ชั่วโมงนะครับ ขาขึ้นหรือเปล่าต้องดูนิดนึงนะครับ 4 ชั่วโมงไม่ใช่ 4 ชั่วโมงเริ่มเห็นภาพการเป็นขาลงระยะสั้น ทำให้เราพบว่าถ้า4ชั่วโมงรอบนี้ไม่สามารถผ่านในโซนของบริเวณ
ค่ะ
4,331 เหรียญให้ระวังดีๆเพราะการลงแรงมีโอกาสเกิดขึ้น นะครับส่วนภาพรายวันที่เราดูกันรายชั่วโมงขออภัยรายชั่วโมงที่เราดูกันนะครับเราพบว่ารายชั่วโมงยังเป็นขาขึ้นนะครับแต่ต้องดูดีๆแถวโซนของบริเวณ
ค่ะ
4,322 ครับคุณกีตาร์ทำให้ภาพเทคนิคเนี่ยเราจะพบว่ารายภาพใหญ่ๆ1
ค่ะ
week นะครับ1 day ยังเป็นขาขึ้น4ชั่วโมงเริ่มเห็นดูไม่ดีแล้วรายวันมีแนวโน้มจะหลุดโล ถ้ารายชั่วโมงมีแนวโน้มจะหลุดโลถ้าเราเห็นภาพแบบนี้เราต้องดูให้ออกครับว่าการลงทุนของเราเป็นแบบไหนถ้าคุณเป็นการลงทุนระยะไกลคุณถือได้ แต่ถ้าเกิดคนลงทุนระยะสั้นๆคุณรอดูก่อนสิว่าภาพมันมีโอกาสย่อลงไปอีกไหม แล้วถ้าเราลองเล่นสั้นๆดูนะครับในราย4ชั่วโมงเราจะเห็นเรื่องของเทรนด์นะครับที่ค่อนข้างชัด ราย4ชั่วโมงเนี่ยเราจะพบว่าถ้าเกิดว่า ในระยะนี้นะครับ การย่อลงมาเนี่ยมันอาจจะลึกหน่อยแถวๆโซนของ 4,270 ให้ระวังดีๆถ้าย่อแถวนั้นอาจจะเก็บได้เพราะเป็นแนวรับในระยะแบบกลางๆครับคุณกีตาร์ ถ้าในมุมผมถ้าคนเล่น TFEX คนเล่น TFEX ดูอีกแบบนะ เพราะว่าคนเล่น
ค่ะ
TFEX เนี่ยเป็นคนที่เล่นสั้นๆเพราะเราเปิดถึงตี 3เนาะนะครับให้คุณได้เทรดได้ถ้าเล่น TFEX นะครับก็จะเป็นในฝั่งของ ตัวทองคำที่เป็นการเทรดทองคำโลกนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเงินบาทเลยครับลูกค้าปิดประตูค่าเงินบาทและวิเคราะห์แค่ตัวของ
ค่ะ
ดอลลาร์อย่างเดียวนะครับที่เป็นสกุลดอลลาร์การลงทุนในช่วงนี้ของ GO นะครับเราต้องบอกว่าถ้าย่อลงมานะครับในฝั่งของ GO ฝั่งของ Series H26 นะครับเพราะว่าเราขยับไปไกลแล้วเพราะว่า ตัวของ Z จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับถ้าเป็น Series H26 เนี่ย เราจะแนะนำในการย่อซื้อลึกๆนะครับแถว 4,369 Stop นะครับ 4,359 แต่ด้านบนน่ะอาจจะลุ้นหน่อยนะครับกับ 4,391 4,405 เหรียญครับ เราต้องบอกก่อนว่าในภาพของปีหน้าเนี่ยถ้าเล่าเร็วๆเนี่ยภาพของ เทคนิคเราเล่าจบแล้วใช่ไหมครับพื้นฐานของ5ข้อ1ก็คือเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศ ต้องดูเรื่องของ1การเมืองระหว่างอเมริกากับจีนเรื่องการค้าอันนี้ก็ต้องสำคัญนะครับส่วนเรื่องของอเมริกาจีนอเมริกา ตัวของยูเครนแล้วก็รัสเซียต้องดูดีๆครับเพราะถ้าเกิดว่าอเมริกากับรัสเซียสามารถตกลงกันได้เนี่ยในการแบ่งแร่ rare earth ดูทรงแล้วเขาจะเข้าไปแบ่งแร่ rare earth ในฝั่งของยูเครนครับเพราะอเมริกาเนี่ยมีปัญหาเรื่อง rare earth มากๆ ยูเครนมี rare earth อยู่ 3 แห่งนะครับอยู่ในดอนบาส2แล้วก็อยู่ในกรุงเคียฟ1ถ้าอเมริกากับ รัสเซียสามารถตกลงกันได้เขาจะแบ่งเค้กของทางยูเครนเรียบร้อยครับและจะจบสงครามได้ เพราะทรัพยากรตรงนี้อเมริกามีปัญหาเกี่ยวกับว่าเขาพึ่งจีนมาตลอดแต่เขาณปัจจุบันเขาไม่อยากพึ่งจีนนะครับก็เลยต้องหาที่ผลิตใหม่ๆก็ต้องจับตาเป็นพิเศษครับ ส่วน เรื่องอื่นๆเรื่องที่2ก็คือเรื่องของวิกฤตครับ ผมมองว่าถึงแม้ว่า คุณเจอโรม พาวเวลบอกว่าปีหน้าจะลดกี่ครั้งก็ตามแต่คุณเจอโรม พาวเวลอยู่แค่5เดือนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาอยู่แค่5เดือนแล้วอีก7เดือนเป็นคนอื่นที่เข้ามา ถ้าคนอื่นเข้ามาลดดอกเบี้ยจริงๆอันนี้มีปัญหา มันก็เป็นปัจจัยที่บวกกับทองอีกนะครับหรือเรื่อง demand supply พอคนเห็น FED ลดดอกเบี้ยเยอะๆมีปัญหาเรื่องของ สงครามการค้า แบงก์ชาติเขาซื้อทองเองครับเพราะณปัจจุบันเขาก็ซื้ออยู่แล้วส่วนเรื่องของเงินเฟ้อเราพูดไปแล้วนะครับว่า FED มีโอกาสลดดอกเบี้ยนะครับแล้วสุดท้ายเรื่องของตัว ดอลลาร์อันเนี้ยน่าสนใจ1คือปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกาจะเป็นยังไงถ้าเกิดลดดอกเบี้ยแรงๆแล้ว2นะครับ หลังจากที่ทรัมป์ใช้นโยบายต่างประเทศเยอะมากๆและไม่สนใจคนในประเทศเนี่ยทำให้คะแนนเสียง เริ่มหายแล้วการเลือกตั้งของปีหน้าเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่3พฤศจิกาที่จะเป็นการเลือกตั้งครึ่งของสวนะครับ 33% แหละ และถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสวเป็นของพรรคตรงข้ามนะครับก็คือเดโมแครตเนี่ย การผ่านนโยบายยากขึ้นนะครับ และเนี่ยคือปัญหาของทรัมป์แล้วทำให้ดอลลาร์เองเนี่ยระส่ำด้วย อันนี้ผมมองว่าทั้ง5อย่างที่ผมพูดอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับอาจจะสรุปให้เร็วๆเลยก็คือทองคำจะมีปัจจัยบวกอยู่4อย่างนะครับที่บอกนะมีจีนกับอเมริกานะครับเรื่องของการที่ FED ลดดอกเบี้ยเรื่องของวิกฤตทางเศรษฐกิจที่จะตามมาจาก FED ที่ลดดอกเบี้ยนะครับเรื่องของดอลลาร์เนาะแต่ปัจจัยลบมี2อย่างก็คือเรื่องของรัสเซียยูเครนที่อาจจะจบได้หรือในฝั่งของที่เป็นว่า มีโอกาสที่เงินมีโอกาสจะไหลเข้าดอลลาร์นิดนึงครับเป็นเพราะว่าดอลลาร์จะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นเงินสดน่ะที่มีสภาพคล่องสูงที่สุดในสกุลเงินด้วยกัน นะครับก็มองว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าลงครับทั้งเทคนิคและพื้นฐานครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะ เรื่องของพื้นฐานน่าสนใจมากนะคะ ขออนุญาตขยายความที่คุณท่านเล่าให้ฟังในแต่ละประเด็นนะคะ เริ่มที่เรื่องของรัสเซียยูเครนก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นสมรภูมิใหญ่ที่ดูจะเป็นสมรภูมิสุดท้ายละนะคะ ที่ยัง เป็นสมรภูมิใหญ่ แล้วก็มีการสู้รบกันในระดับสงคราม เกิดถ้าตกลงกันเรื่องแร่ธาตุหายากได้ เกิดสงครามจบเนี่ย downside ที่จะเป็นตกกดดันทองคำมันจะมากขนาดไหนคะคุณท่านคะ
โอ้โฮ อืมคือผมว่าอย่างน้อยอะต้องเห็น100เหรียญในวันนั้นครับ ครับผมแล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็เริ่มไล่ลงแต่ต้องดูนะครับผมบอกแล้วว่าปัจจัยของทองคำมี5อย่าง มีแค่อย่างหนึ่งมันก็ลงแหละแต่ต้องดูอีก4อย่างด้วยว่าส่งเสริมหรือว่ากดทองต่อ ผมว่าเบื้องต้นเนี่ยมีโอกาสจะลงสัก100เหรียญครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ทีนี้ เป็นการ ลงแล้ว ลงเลยหรือว่าคือเป็นการลงแล้วเนี่ย มันจะกลับขึ้นมาอีกได้คะคุณท่านคะ
ผมมองว่าเป็นการลงแล้วแล้วกลับขึ้นมาอีกครับเหตุผลก็คือว่าปัจจัยอื่นๆเช่นวิกฤตทางเศรษฐกิจของอเมริกาก็ยังเห็นมีโอกาสเห็นอยู่แล้วส่วนการลดดอกเบี้ยก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ครับก็เลยมองว่าแค่เป็นการย่อลึกๆแล้วแนะนำสะสมมากกว่าครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะ โอเคนั่นคือปัจจัยฝั่งลบนะคะส่วนปัจจัยที่เป็นปัจจัยฝั่งบวกนะคะเรื่องของวิกฤตที่คุณท่านพูดถึงแล้วก็แนะนำให้เราจับตาซึ่งอาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาจากการปรับดอกเบี้ยของ FED เนี่ยนะคะ มันมีโอกาสจะเป็นอะไรคะเป็นฟองสบู่ AI เป็นวิกฤตสินเชื่อในตลาดที่เขากำลังจับตากันอยู่ private credit นะคะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะอะไรที่นักลงทุนจะต้องจับตาว่ามันมีธงแดงที่จะเกิดวิกฤต
ครับธงแดงที่จะเกิดวิกฤตอะผมมองเรื่อง stagflation stagflation เนี่ยมันจะเกิดขึ้น2อย่างคือดูภาพรวมของเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจอะจะมีการชะลอตัวลงแต่เงินเฟ้ออะเพิ่มขึ้นเราจะพบแบบนั้นครับ ถ้าลูกค้าดูตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยดูพวกการจ้างงานดีๆแล้วก็ดูเงินเฟ้อครับจะเห็นภาพที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นตอนเกิดขึ้นในช่วงของปี1980 80อะเราพบว่าราคาทองอะปรับตัวขึ้นเนี่ย น่าจะ10ถึง20ถึงมันขึ้นถึง เท่าหนึ่งยังเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะ วิกฤตตอนนั้นน่ะทำให้ดอลลาร์อ่อน อันนั้นน่ะผมว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆแต่ผมต้องบอกว่าการเกิดขึ้นน่ะมันจะค่อยๆแบบ เห็นตัวเลขทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันจะไม่พ่วงพ่างแบบมันจะไม่แบบ ออกมาทีเดียวแล้วรู้เลยนะครับเราจะเริ่มเห็นทีละเล็กทีละน้อยให้จับตาพวกสัญญาณเกี่ยวกับ การจ้างงานและก็เงินเฟ้อครับเงินเฟ้อที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะมาออกในการจ้างงานก็ได้นะครับก็คือในเรื่องของตัวเลขที่เป็นค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงอะ อันนั้นให้ดูดีๆครับครับผม
ค่ะ ค่ะทีนี้เรื่องของ stagflation นะคะปกติ โดยสถิติเนี่ยมีผลกับทองคำมากขนาดไหนคะคุณท่านคะคือเมื่อเทียบกันกับพวกแบบ recession หรือว่าคือเศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจตกต่ำถ้ามีทั้งเงินเฟ้อด้วยแล้วก็มีเศรษฐกิจแย่ด้วยนะคะซึ่งดูจะเป็นบวกกับทองทั้งสองทางนะมันเป็นพรีเมียมให้กับทองคำมากขนาดไหน
คือต้องแยกอย่างงี้ครับว่าการเกิด stagflation กับทุกประเทศจะไม่ส่งผลเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดกับยุโรปอะทองจะลง ทองจะลงจากมุมไหน มุมตรงที่ว่า พอยูโรมันอ่อนนะครับ มันทำให้ตะกร้าเงินดอลลาร์ที่มันผูกด้วยยูโรอะ 57.6% น่ะ ยูโรมันจะอ่อน แต่ดอลลาร์จะแข็ง แต่พอเกิดกับอเมริกามันต่างกันครับ เพราะเกิดต่ออเมริกามันทำให้ค่าเงินดอลลาร์มันอ่อน มันจึงเป็นปัจจัยที่บวกครับ ต้องบอกก่อนว่าการเกิด stagflation ไม่มีผลเหมือนกันในแต่ละประเทศครับ อันเนี้ยเราพูดถึงอเมริกา เราก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นปัจจัยบวกครับผม
แล้วมันบวก น่าจะบวกได้ขนาดไหนคะคุณฮั่นคะกับเรื่อง stagflation แล้วก็ผลต่อทอง
เบื้องต้นครับ คือมันเกิดไม่กี่ครั้งเองอะทางสถิติอะ 20% น่ะเห็น นะครับ
ค่ะ
ถ้าตีเป็น 20% เหมือนครั้งก่อนเนี่ยก็น่าจะเห็นประมาณนั้นแต่สถิติมันไม่มีเยอะขนาดนั้นนะครับต้องบอกก่อน ครับผมประมาณ 20% ครับตีไว้ก่อน อืม
ค่ะส่วนกับเรื่องของดอลลาร์นะคะปีนี้เราเห็นเทรนด์ของ de-dollarization หนักมากในช่วงต้นปีนะคะแต่ว่าในช่วงท้ายๆปีก็ดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะที่คุณท่านประเมินเรื่องดอลลาร์ซึ่งอาจจะเป็นผลบวกกับทองคำนะคะประเมินการอ่อนค่าของดอลลาร์มากขนาดไหนคะสำหรับในปีต่อไป
คือถ้าในปีต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นราย week ก่อนราย day ไม่พอ นะครับ
ค่ะ
ราย week เราจะพบว่าดอลลาร์เองเนี่ยพอเขาหลุดลงมาเนี่ยในมุมผมนะผมมองว่าโอกาสที่จะแตะไปแบบประมาณสัก9 95มีโอกาสเห็นเพราะตอนเนี้ยเขา sideway ในโซนนั้น นะครับก็ มองว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นการวิ่งของตัวดอลลาร์เองเนี่ยอยู่แถวโซนของ100กับด้านล่าง95ครับคุณกีตาร์มองแค่ sideway ไปเรื่อยๆครับหรือถ้าเกิดไม่ sideway หลุดจาก95ผมว่าโอ้โฮมีโอกาสเห็น90นะครับถ้าหลุดลงไปนะครับผม
โอเคนั่นคือปัจจัยทั้งบวกแล้วก็ลบของทองคำนะคะแต่ว่าปัจจัยบวกมีมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะดังนั้นถ้าเป็นมุมของคุณฮั่นแล้วก็ทาง Osiris เนี่ยมองเป้าหมายราคาทองคำปีหน้าเท่าไหร่คะ
คือเป้าหมายทองคำปีหน้านะครับผมพอดีผมหาไว้ก่อนด้วยนะครับก็คือผมว่าน่าจะถามแหละคือเป้าปีหน้านะครับมอง 4,600 ครับ ครับผม
เป็นเป้าทางเทคนิคเหรอคะคุณฮั่น
ใช่ครับเป็นเป้าทาง Technical นะครับมันจะอยู่แถวปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นภาพการขึ้นไปนะครับแถวโซนต้านด้านบนนะครับของ Trend Line นะที่ผมตีไว้นะครับก็คือตีจากด้านล่างตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เห็นประมาณ 4,600 ครับที่เป็นต้านสำคัญครับผม
ค่ะแล้วคือถ้าเป็นคำแนะนำที่เป็นเชิงกลยุทธ์นะคะสำหรับ รายปีนะคะคุณฮั่นแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
เราจะเห็น การขึ้นแบบ Sideway up ครับ ในปีหน้าซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ย เข้าใจตลาดลึกซึ้งและเข้าใจผลิตภัณฑ์ของทางการลงทุนครบเนี่ยลูกค้าจะสามารถทำกำไรได้2แบบ เพราะการเป็น Sideway up เนี่ยเราจะมี2ขาคือขาขึ้นนะครับกับขาลง ถ้าลูกค้าที่ ถนัดเฉพาะเทรดที่เป็นทองแท่งเนี่ย อันเนี้ยอาจจะ ไม่ได้ประโยชน์เยอะเหตุผลเพราะว่าเราบอกแล้วว่าดอลลาร์เนี่ย มันจะอ่อน แล้วบาทอะมันจะแข็ง พอบาทแข็งเสร็จปั๊บราคาทองคำไทยจะไม่ไปไหน แต่ถ้าเกิดมาในทองคำโลกอะเรามีสินค้าที่ชื่อว่าตัวของ GO นะครับก็คือ Gold Online Future อันเนี้ย ลูกค้าสามารถใช้เงินลงทุนน้อยมากๆนะครับเพียง 10% ของเงินลงทุนจริง สมมุติ GO เนี่ยเหมือนเราซื้อทองเนี่ย20 บาท ถ้า 20 บาทเราก็คูณปัจจุบัน 60,000 เนาะ ก็คือประมาณ 120,000 ลูกค้าสามารถใช้เงิน 120,000 เนี่ยในการลงทุนทอง 20 บาทได้ที่เป็นดอลลาร์ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าลงแบบนี้ลูกค้าจะมีกำไรเพิ่มกว่าซื้อทองจริง เป็นเพราะว่าลูกค้าใช้เงินลงทุนน้อยเพียง 120,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อจริงเนี่ยโอ้โหปาเข้าไปนะครับ 1,200,000 ในการซื้อนะครับ ก็ ถ้ารู้จัก GO คุณจะกำไรมากขึ้น และเวลาที่มันย่อตัวจากการเป็น sideway อ่ะคุณสามารถใช้ GO เนี่ย short ได้ ถ้าคุณจะเล่นจริงๆ คุณอาจจะซื้อเป็น spot เนาะ และเวลามันลงคุณอาจจะ short แล้วพอ short เสร็จเอากำไร short เนี่ยมาซื้อทองเพิ่มตอนที่มันลง ย่อลง จะเห็นภาพของการ dollar cost average ในรูปแบบการเป็น sideway up ครับ ผมแนะนำแบบนั้นเลยครับ ครับผม
โอเค อันนี้เป็นเชิงกลยุทธ์สำหรับปีหน้านะคะ แต่เราถอยกลับมาใน session คืนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปดูที่ตัวของGOH 26 นะคะ คือถ้าด้วย pattern graph นะคะ เป็นทรงนี้นะคะ คุณท่านแนะนำนักลงทุนใช้กลยุทธ์ยังไงคะ เปิด position ตรงไหน
ถ้า
ทำกำไรตรงไหน
โอเค ได้ครับ GO นะครับผม ในตรงนี้ที่เราแนะนำนะครับ เราแนะนำว่า ถ้าจะซื้อต้องย่อกว่านี้ นะครับ แถวโซนของ 4,369 นะครับ ซื้อนะครับผม stop 4,359 ด้านบนเนี่ยที่ไปลุ้นเนี่ย แถว 4,391 นะครับ 4,405 เหรียญครับ คุณกีตาร์
โอเคค่ะ stop ตรงไหนนะคะคุณท่านค่ะ
ครับ stop 4,359 ครับ
โอเค อันนี้คือ
ครับ
GOH
ครับ
นะคะ รอย่อก่อนลงไปมากกว่านี้ เราค่อยเข้าซื้อนะคะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ